สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุขคนครับ มาพบกับผมได้เป็นประจำในรายการตกปลาหาอยู่หากินครับ มื้อนี้พามาใส่ตุ้มปลาไหลครับใส่ตุ้มปลาไหลที่เก่า <laughs> ช่วงนี้ก็จะใส่ตุ้มปลาไหลให้เบิ่งดูเลยนะครับเด้อ พอดีมันก็ จังไรล่ะ น้ำก็บ่ไหลครับปลาจะไปใส่เบ็ดก็บ่ค่อยมีครับ คันจะไปหาใส่น้ำหู น้ำมันก็ยังพอกระเทือนอยู่ครับยังก็ยังยังมีอยู่ ก็เลยต้องใส่ตุ่มไปก่อนนะครับเนาะ เหยื่อที่ใส่มื้อนี้เอ่อ หอยเชอรี่ครับ ใส่เหยื่อหอยเชอรี่ไอ้พอดี ผมทุบแล้วก็ใส่มาเรียบร้อยแล้วครับตุ้มชุดเก่าครับ หาหลังคือเก่า มื้อนี้ ล่องเอานี่ครับผม ผมทุบไอ้ใส่ ผมทุบหอยเชอรี่หอยเชอรี่แล้วมันมีน้ำครับผม เอาใส่กระมังแล้วมันมีน้ำผมก็เลย เอาดินปลวกครับ ดินปลวกผสมกับน้ำมันหอยเชอรี่ที่มันออกมาเรามาทาปากมันครับ ลองเบิ่งครับว่า เอียนที่เขาดีบ่ มาเบิ่งไม้ครับ ไม้มื้อนี้เป็นไม้ข้างทางครับ อึ๊บนี่ครับทาง นี่ครับทางจอดรถไว้นี่ครับขี่รถมา ตรงนี้เป็นไม้ครับ ไม้นี่โอ้หกแห้งครับ หนาซี่มีเอียนครับไม้นี่ นี่ครับ เป็นเป็นน้องน้อยๆนะครับ มันจะทะลุอุ่นครับ มี มีทออยู่ตรงนี้ มีทออยู่ตรงนี้พูดครับทะลุไปตรงกอไผ่อยู่ครับ ผมก็ที่ไปใส่ฟังฟังพุ่นน้ำใส่ฟังนี่น้ำครับแบ่งใส่ฟังละหน่อยครับ ส่วนวิธีใส่ตุ่มเนาะสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เขามาใหม่ครับ ที่ยังยังไม่เคยเห็น วิธีใส่ตุ่มครับ ให้ขุดดินขุดดินลงไปนิดหน่อยครับ ขุดดินขุดดินกาวาให้มันหลมหลมตุ่มหน่อยครับ ตุ่มน้อยเขาก็ขุดหน่อยครับตุ่มใหญ่เขาก็ขุด หนากว้างแน่ เพื่อที่จะนี่ครับให้มันถ่วมนี่ ย่ำ พอขุดลงไปถ่วมนี่ปุ๊บเขาก็ ลูบลูบครับลูบลูบให้ให้ดินที่เขาขุดลงไปนี่มัน slope ขึ้นมาดินหนึ่ง พอพอนี่แล้วเขาก็ พยายามหาดินอัดด้านข้างให้มันแน่นๆเพื่อที่จะบ่ให้ตุ่มมันล่มครับ คันคันมัน slope slope ลงนี่ย่ำเอียนเข้ามาปุ๊บมันที่ตกปุ๊บเข้าไปแล้วมันจะไหลเข้าไปที่นี่เลยครับ ไปครับเดี๋ยวผมขอโตไปใส่ตุ่มครับ ติดตามมั้งครับว่าชิมานบ่ เมื่อกี้ผมใส่ด้านนี้ครับใส่ไปหลังหนึ่งเมื่อกี้ นี่ครับ ทอมันขามขามมาฝั่งนี้ครับตรงนี้ก็มีมีน้ำครับนาซี่มีเอียนซี่ลองใส่ฝั่งนี้นะครับใส่สองฝั่งเลย แต่พอดีครับผม ฟ้ามืดมาแล้วฝนที่ตกครับเดี๋ยวผมขอปิดเครื่องก่อนเดี๋ยวมืออื่นมาหยาดมันกันทีเดียวครับ สวัสดีครับผมสวัสดีตอนเช้าๆครับ หลังจากที่เมื่อวานครับผมมาใส่ตุ่มเอียนตุ่มอะไรไว้ซานี่ ใส่ไว้ซานี่สามหลังครับแล้วก็ฟังตรงขามฟังนั้นอีกสองหลังครับ ไปลุ้นมั้งครับว่าสิหมานบ่มือนี่ มาลุ้นเมืองหลังแรกครับสิหมานบ่ หลังแรกเบาแวงครับ โอ้ บ่มีครับ หลังที่สองครับจะเป็นยังไง ว้าย อุ้ย หลังที่สองก็บ่มีหยังครับ เป็นยังเอียงที่หลายอยู่วะ มื้อนี้มีความรู้สึกว่ายังบ่หมานครับ หลังที่สามครับ <laughs> โอ้บ่รู้เกิดอย่างอื่นครับ มีเอียนเขาตุ่มจากหลังเลย อันนี้ก็บ่มีครับ โอ้ยอย่าว่าตัวเอง ยังบ่หมานครับมื้อนี้ยามไปสามแล้วมาเบิ่งหลังที่สี่ครับหลังนี้หลังไง โอ้ยบ่อยมานครับพ่อปู่เอ้ย อุ้ย เที่ยวนี้หลังไงหมานครับพี่น้อง <laughs> เที่ยวนี้หลังไงมีตัวหนึ่งครับ ใส่นี่ก็โอเคอยู่ครับ อ่ะ นี่ครับผมเที่ยวนี้หลังไงทำงานครับ หลังสุดท้ายครับพี่น้อง ตุ่มล่มครับมันล่มได้ยังไงวะ โอ้ โอ้บ่มีแนวเขาเลยครับ ตุ่มมันล่มไหมครับ มาตุ่มล่มนอนระแงงอยู่ โอ้บ่มาเลยมือนี้ ครับผม มื้อนี้ผิดคาดแน่นิดหน่อยครับ <laughs> บ่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นครับ ไม้นี้ ผมเคยมาหาหนาแรงนี่เอียนเอียนหลายเลยครับ เอียนหลายปลาไหลหลาย แต่พอหนาหนาฝนนี่ บ่มีเอียนไหมครับบ่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงหนาฝนน้ำมันไหลมันออกไปหากินครับ มันอาจจะยังบ่กลับมา ตัวเดียวครับหมานตัวเดียว ไส้นี้ โอ้ไส้นี่นี่พัด พัดน่าจะ ใส่ผักหลายๆครับ <laughs> โอ้มื้อนี้หลังไงทำงานหลังเดียวครับใส่นี่ถือว่า ถือว่ายังอันนี้อยู่ครับยังบ่ใหญ่ปานใดแต่ว่าก็บ่บ่น้อยครับใส่งามอยู่ แต่คันจะไปพัดกินก็ พัดกินแล้วข้าวเจ้าอิ่มอยู่หรอกครับ แต่ว่าตัวนี้ที่เอาไปสะสมไว้ก่อนครับ จะเอาไปเก็บไว้ เดี๋ยวหาหมูมันตื่มครับ มื้อนี้ก็สายแล้วครับเดี๋ยวเอียนนั่นตัวนี้เดี๋ยวผมจะเอาไปเทอยู่บ้าน มักคลิปนี้จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมป้าย ผลงานมื้อนี้ครับโมมานปานใด ตัวเดียวครับ ไส้นี้ ก็ พ่อผัดเผ็ดครับแต่ว่ามันมันมีตัวเดียวนึงครับผมที่เก็บสะสมไว้ก่อน เดี๋ยวหามาตื่มกันจังผัดเผ็ดทีเดียวครับ